เดี๋ยวเรามาให้ชม ในสถานที่อาจจะมีต้นไม้อยู่นะคะ เราทำรอบสถานที่เราทำรอบต้นไม้ได้ ก็ให้ดูว่ากะละมังที่ตั้งอยู่กับ ชิดต้นไม้แบบนี้ เขาจะมีความชุ่มชื้นมีความเย็นที่มากกว่านะคะ ถ้าแบบนี้ของเขาจะเซตตัวเขียวอยู่ตลอดเวลา ถ้าแบบนี้ก็คือเหมาะต่อการที่จะ ถ้าแบบโดยทั่วไปเนาะ ที่ร่มเย็นที่ เย็นมากกว่าที่ร่มมากกว่าเหมาะต่อการทำเป็นบ่อแม่พันธุ์นะคะ แต่อันนี้เราสามารถทำบ่อแม่พันธุ์ก็ได้ หรือว่าทำเป็นแบบ ขยายก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมี ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่ากะละมังใบใหญ่ที่เรา หมักขี้วัวเอาไว้ นะคะ เพื่อที่แบบว่าพอหนึ่งอาทิตย์เราก็จะนำน้ำหมักขี้วัวเรามาเติมในแหนแดง คือเราจะให้ปุ๋ยเขาอาทิตย์ละครั้งเนาะ เราจะให้ปุ๋ยแหนแดงอาทิตย์ละครั้ง พออายุ สิบสี่ วัน เราก็พร้อมที่จะนำขึ้นไปใช้งานได้เลย อายุ สิบสี่ วันถึง ยี่สิบเอ็ด วัน เป็นช่วงที่เขาแข็งแรงและเหมาะต่อการเจริญพันธุ์ เหมาะต่อการขยายตัวนะคะ แต่ถ้าอายุสัก สามสิบ วันขึ้นไป เขาจะเริ่มแก่ตัวละ พอเขาเริ่มแก่ตัว เราสามารถที่จะนำขึ้นไปตาก แล้วเราก็ เอาไปผสมดินปลูก เอาไปทำปุ๋ยได้นะคะ เออ แล้วทีนี้ถ้าเรานำแหนขึ้นไปหมดแล้วเราทำยังไง เราทำความสะอาดกะละมังค่ะ เราทำความสะอาดกะละมัง ให้เรียบร้อย เติมน้ำหมักขี้วัว เติมปุ๋ย เติมอะไรให้เรียบร้อย แล้วเรานำแหนแดงไปขยายไว้อีก พอเราอายุ สิบสี่ วัน เราก็สามารถนำไปใช้ได้ใหม่เรื่อยๆ บ่อแม่พันธุ์เราก็ทำแยกเอาไว้ โซนที่เป็นร่มมากกว่านะคะ เราจัดให้เป็นบ่อแม่พันธุ์เอาไว้ ตรงนี้มันจะได้แบบขยายต่อเนื่องแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เออเนี่ยเราก็พามาชมสวน ตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับปรุงสถานที่ ยังไม่แล้วเสร็จเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะขายแหนแดงได้แบบต่อเนื่องไม่หยุด เพราะว่า กะละมังมันเป็นข้อดีคือเราจะโยกย้ายไปวางตรงไหนก็ได้ เพราะว่าในกะละมังเราก็ยังมีแหนแดงเลี้ยงอยู่ เราก็ยังสามารถที่จะผลิตแหนแดงเพื่อการจำหน่ายได้แบบเรื่อยๆ อ้าว แล้วถ้าไม่สามารถขายได้เราเอาไปทำอะไร เอาไปทำปุ๋ยค่ะ เรามีนา มีสวน มีไร่ เรานำแหนแดงขึ้นไปตากแห้งจำนวนเยอะๆๆ เสร็จปุ๊บพอเวลาเรา เข้าไร่เข้านาเข้าสวนเรา เราก็นำแหนแดงไปใส่นาใส่สวนเรา หรือไม่ก็นำไปผสมดินปลูกทำเป็น แหนแดงทำเป็นปุ๋ยแหนแดงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเอาไปใช้งานของเราได้เพื่อลดต้นทุน เราใช้แหนแดงเรามาทำปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนของเรา ตรงนี้คือข้อดีข้อดีมากๆเลยนะคะ คือการใช้แหนแดง ตากแห้ง ผสมใส่กับขี้วัวผสม กันให้เป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ย แล้วก็เอาไป ในการที่จะ ใส่นาใส่ไร่ตอนนี้เนาะเราก็ทำสวนไปด้วยทำนาไปด้วยนะคะ ตรงนี้ให้ชมสถานที่ว่าเออมันเป็น เอ่อ อยู่กับวางตรงพื้น ส่วนที่วางตรงพื้นนี่จะมีสัตว์ลงไป อย่างเช่นเขียดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเขียดไปรบกวน บ้างนะคะ เป็นบางกะละมัง เขาก็จะชอบไป เล่นน้ำของเขาเป็นปกติธรรมชาติ แต่อยู่ที่ อู่ข้าวน้ำฟาร์มมิ่งสาขาระยองของเราจะเป็นดาดฟ้า ดาดฟ้านี่ข้อดีของดาดฟ้านะคะ จะไม่มีสัตว์ไปรบกวน จะไม่มีสัตว์ไปลงเล่น เพราะว่าเขาอยู่ที่สูงเนาะ เราสามารถที่จะเพาะแหนแดงจำหน่ายได้ อยู่บนดาดฟ้าคือสำหรับคนเมืองนะคะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ใช้ ดาดฟ้าพื้นที่รอบบ้านรอบร้านของเราในการเพาะเลี้ยงแหนแดง สามารถที่จะทำให้เรา มีรายได้เพิ่มรายได้เสริมจากงานประจำของเราได้นะคะ อันนี้เป็นข้อดีของการเพาะเลี้ยงแหนแดงเนาะ ถ้าหากใครสนใจที่จะ สั่งแหนแดงกับครูมัจฉาสามารถทักหาครูมัจฉาได้เนาะ เบอร์โทร ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าสามแปดสอง พร้อมที่จะจำหน่ายแหนแดงเพื่อไปใช้ลดต้นทุน เป็นอาหารสัตว์ เป็นปุ๋ยนาข้าว เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ สามารถที่จะลดต้นทุนได้จำนวนเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของการเพาะเลี้ยงแหนแดง แบบ ต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ